พรหมา พรหมาโน พรหมานัง พรหมาโน พรหมุนา พรหมเมหิ พรหมเมภิ พรหมุโน พรหมานัง พรหมุนา พรหมเมหิ พรหมเมภิ พรหมุโน พรหมานัง พรหมนิ พรหมเมสุ พรหมเม พรหมาโน ราชา ราชาโน ราชานัง ราชาโน รัญญา ราชูหิ ราชูภิ รญฺโญ ราชิโน รัญญัง ราชูนัง รัญญา ราชูหิ ราชูภิ รญฺโญ ราชิโน รัญญัง ราชูนัง รัญเย ราชินี ราชูสุ ราชะ ราชาโน มหาราชา มหาราชาโน มหาราชัง มหาราเช มหาราเชนะ มหาราเชหิ มหาราเชภิ มหาราชัสสะ มหาราชายะ มหาราชตัตถัง มหาราชานัง มหาราชราชัสราชสมา มหาราชัมหา มหาราชา มหาราเชหิ มหาราเชภิ มหาราชัสสะ มหาราชานัง มหาราชสมิง มหาราชัมหิ มหาราเช มหาราเชสุ มหาราชะ มหาราชาโน ภควันตุ แจกอย่างนี้ ภควา ภควันตา ภควันโต ภควันตัง ภควันเต ภควันโต ภควตา ภควันเตหิ ภควันเตภิ ภควโต ภควตัง ภควันตานัง ภควตา ภควันเตหิ ภควันเตภิ ภควโต ภควตัง ภควันตานัง ภควติ ภควันเต ภควันเตสุ ภควะ ภควา ภควันตา ภควันโต ภวันตะผู้เจริญ แจกอย่างนี้ ภวัง ภวันตา ภวันโต ภวันตัง ภวันเต ภวันโต ภวตา โพตา ภวันเตหิ ภวันเตภิ ภวโต โพโต ภวตัง ภวันตานัง ภวตา โพตา ภวันเตหิ ภวันเตภิ ภวโต โพโต ภวตัง ภวันตานัง ภวันเต ภวันเตสุ โพ ภวันตา ภวันโต โพนตา โพนโต สัตถา สัตถาโร สัตถารัง สัตถาโร สัตถารา สัตถุนา สัตถาเรหิ สัตถาเรภิ สัตถุ สัตถุโน สัตถารานัง สัตถารา สัตถาเรหิ สัตถาเรภิ สัตถุ สัตถุโน สัตถารานัง สัตถาริ สัตถาเรสุ สัตถา สัตถาโร ปิตา ปิตะโร ปิตะลัง ปิตะโร ปิตะลา ปิตุนา ปิตะเลหิ ปิตะเลภิ ปิตูหิ ปิตูภิ ปิตุ ปิตุโน ปิตรานัง ปิตูนัง ปิตรา ปิตะเลหิ ปิตะเลภิ ปิตูหิ ปิตูภิ ปิตุ ปิตุโน ปิตรานัง ปิตูนัง ปิตะลิ ปิตะเลสุ ปิตูสุ ปิตา ปิตะโร มาตา มาตะโร มาตะลัง มาตะโร มาตรา มาตุยา มาตะราหิ มาตะลาภิ มาตูหิ มาตูภิ มาตุ มาตุยา มาตะรานัง มาตูนัง มาตรา มาตราหิ มาตราภิ มาตูหิ มาตูภิ มาตุ มาตุยา มาตะรานัง มาตูนัง มาติ มาตราสุ มาตูสุ มาตา มาตะโร